แฟนเก่าไปมีคนใหม่นะครับทั้งที่เลิกกันไม่ถึงอาทิตย์นะครับแต่ก็ยังคุยกับเราอยู่อยากทำให้เขาโหยหาเราคิดถึงเราอยากกลับมาโอเคครับ <laughs> แนะนำให้เรียนสั่งรักครับถ้ายังคุยกันอยู่นะ ประเด็นคืออะไรครับประเด็นวันนี้เขาเริ่มไปอินกับคนใหม่แล้วนะคุณไม่ต้องมาบอกครูว่าเลิกกันไอ้เพิ่งเลิกกันอาทิตย์เดียวเพิ่งเลิกกัน2 วัน 3 วันครับ เพราะคุณก็ไม่รู้ครับว่าเขาคุยกันมานานเท่าไหร่แล้วคุณแค่เพิ่งรู้ครับว่าเอ้ยเขาเพิ่งคุยกันอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะงั้นเนี่ย ความรักมี3 stage 1ยังไม่อินกับ2กำลังอินและ3เริ่มไม่อินวันนี้เขาคุยกับคนใหม่คุณว่าเกิดอะไรขึ้นเขากำลัง เริ่มจะอินกับคนใหม่ แล้วส่วนคุณล่ะเขาเริ่มไม่อิน คราวนี้คุณต้องทำให้เขาไม่อินกับคนใหม่แต่กลับมาอินกับเรา นะครับคุณจะให้เทคนิคอันหนึ่ง นั่นคือการขายฝัน ความรักมันคือการขายไอเดียให้อีกฝั่งหนึ่งเชื่อ ว่าถ้า เลือกเราแล้วเขาจะมีความสุขอย่างไรทั้งชีวิต เพราะงั้นคุณต้องมีวิธีการขายฝันนะครับโดยพยายามบอกเขาได้ว่าถ้าอยู่กับคุณแล้วเขาจะมีความสุขยังไงถ้าอยู่กับคุณแล้วคุณจะพาไปเที่ยวที่ไหนถ้าอยู่กับคุณแล้วจะมีบ้านมีรถมีอนาคตยังไงบอกเขาให้ได้สิครับว่าอนาคตถ้าเขาเลือกคุณและอนาคตเขาจะเป็นยังไง บอกได้ไหมแล้วคนบอกเออไม่มีอาจารย์หนูบอกไม่ได้อนาคตไม่มีอยู่กับหนูไม่มีอนาคตอาจารย์อ้าวก็เขาก็ต้องไปเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าอยู่กับหนูแล้วไม่มีอนาคตเลยอยู่กับหนูแล้ว นะ ไม่รู้เลยว่าอนาคตมันเป็นยังไงเนี่ยครับมาเพราะงั้นเนี่ยคุณไปเคลียร์เรื่องนี้นะครูให้หนึ่งเทคนิคจริงๆ ไปขายไอเดียว่าเขาจะได้อะไร นะครับโอเคไหมครับนะ